ยังไม่มีเพลงนะเอาท่าเดียวก่อนเนาะ1และ2 3และ4ไปยังไง5ไปยังไง6 7 8ไปไหนต่อ
ห้อยขา
ห้อยขาข้างไหน
ซ้าย
แล้ว ด้านนี้ก่อน1 2 3 4 5 6 7เก็บไป1 2 3 4 5 6 7คือเปลี่ยนมุม ไปไหนต่อ มี step กี่รอบ
สองรอบ
1สักสองรอบพอเนาะ ต่อไปท่าไหน เริ่มใหม่1และ2 3และ4 5 6 7ห้อย ไป เปลี่ยนมุมนะจ๊ะเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม2มี step สองรอบ ชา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 ถอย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 ห้อย ห้อยขาไหนก่อนขาไหนไปก่อน ห้อยจิตขานั่นน่ะข้างหลังห้อยจิตขา ห้อยจิตขานั่นน่ะห้อยจิตขา ห้อยขาไหนก่อนห้อยขานี้ก่อนนะ ขานี้ก่อนนะอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ ขานี้ต้องตึงไว้อย่างนี้นะ บางคนขานี้ก่อนอย่างนี้ไม่ถูก
นี่ก่อนนะ
ด้านนี้ก่อนอย่างนี้แล้วก็ห้อย แล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็ห้อย ได้ไหม
เอาเลย
ต่อไปหันหน้ามาเอาเพลงเลยดีกว่า
เอาเพลงเลยดีกว่า
อันนี้ใครเอามาให้เนี่ย
อ๋อพี่วางไว้
<laughs>
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพี่กินยังไม่ได้จ่ายเงินเดี๋ยวยืมจ่ายมาแล้วจ้ะ
ไม่ได้เอาตังค์มาเคยพกตังค์ไหนอ่ะ
จ้าแล้วนะ
รอบนี้กำนันเมา